หางมันเป็นแบบนี้
สวัสดีครับBANNOX Channel ครับมากับอาจารย์
อาจารย์ไงมาเยี่ยมค่าย
ใหญ่มาเยี่ยมค่ายพอดีอัดบั้งไฟสี่หุนแล้ว ได้เท่าไหร่ก็อ้ายสองโลนั่น
แปดบ้าง
ได้แปดบั้งพวกนี้ผมเฮ็ดอุ่นรูดอยู่แต่ละบั้ง พี่น้องที่ถามว่า ให้เบิ่งตอนบัดหางนะครับพอดีเลยอาจารย์ใหญ่เรามานะครับ ให้เราบอกสูตรนี้เลย <laughs> นี่กำลังเคี่ยนพอดีครับนี่ สี่หุน
สี่หุน บอกทำไมอาจารย์
สี่หุนจักเส้นบัว
ยี่สิบเท่าใดล่ะ ยี่สิบห้าวะ
หาเส้น
ครับก็มาตั้งสิละครับพ่อมันอยู่ อยู่ก็อยู่ย้อนกาวผุนละครับ
อืมนั่น อีกแล้ว
มาพ่อโยโย่ไปเด้
อืม
คือกันอยู่ตัวเนาะ มองได้ก็ได้
จะสิบอกความใดได้ผู้บอกก็ได้หางยาวเท่าไหร่ครับไอ้นี่
อืมหางนี่เพิ่นบอกว่าอันนี้เด้อครับผู้กับของบอกน่ะเพิ่นว่า ใส่แปดสิบเพิ่นว่าซั่น
ใส่แปดสิบคันบอกบล็อกนี่เนาะ
แม่นครับบอกเพิ่นบอกเก่งเพิ่น ทางฝากเสียวนะครับ
ใส่
อยู่ไกลปานใดก็ได้นำมาเลยครับบอกเก่งเพิ่น
เขามานี่จักบังเอ้ยจักเส้นไหนนี่
อ๋อเขามานี่ผมเขาหางหลายอยู่ครับเขา แปดเส้นเพิ่นว่าซั่น
เขาแปดเส้นยาวแปดสิบ
อาจารย์ลืนลูกน้อง
อืม
เดินเท่าไหร่ไอ้
บ่ได้เดิน
ไม่เดินเลยเอาว่ามันทวงกันบ่ได้เห็นนอนทวงกับว่าเห็น
บ่ทวงเลย
อาศัยมือข้อเอาครับมันมือข้อเก่งเพิ่นว่าซั่น
ขี่รถขี่รถไกลเพิ่นเห็นแต่กำลัง เหลาแหล่นๆพอดีครับให้พี่น้องได้เห็นกัน สำหรับการเข้าหางเนาะ กะบ่มีหยังครับใส่ ยางรถเนาะนั่น ยึดไว้ก่อน
แม่นครับ
ตอนแรกเขาทวงเอาครับทวงเอากับหนวดกุ้ง พี่น้องเห็นคลิป ทวงหางแล้วเนาะสำหรับมื้อนั้นลงไป ทวงเอาให้มันได้ขนาดครับอยากได้ส่ำใดผู้ลางคนมักนอนผู้ลางคนมักเจิดหน่อยหนึง ตัวนี้หางใส่ความยาวแปดสิบเซนครับ เดินเขาบังนี่แปดเส้น สิเครียดหลายปานใดครับอ้ายนี่ ใส่หลายทบบ่ สามทบบ่
สามครับ ตรงเงาหางมันพวกใส่พวกแม่หางนี่ใส่ สามรอบ
ใส่สามรอบ
คันพวกหนวดนี่พันสองธรรมดาครับ แม่หางต้องใส่พิเศษจักหน่อยเพิ่นว่าซั่น อาจารย์ใหญ่เพิ่นว่า
บ่แตกสองร้อยบ่ฮอดพื้นเด้น่ะ
แห้งครับบ่ครับ
แต่ญาไทยเอิ้นอ้ายเนาะ
อันนี้ได้เป็นตัวบล็อกครับพี่น้องที่เห็นตัวบล็อกมีหยังก่อนมันมีปัญหาหยังก่อนอันหนึงนี่บ่
แม่น
อันเป็นหยังก่อน
ใส่เถียดลวง
<laughs> เส้นเถียดไปเบียดกับบึงมือบ่
เทา
กับขี้เถ้า
โอ้ไปเบียดกับผีเทา
หม้องอื่นบ่มีหม้องสิติ
ลวง บางเอื้อนี่สวยรวยครับสวยรวยงาม
เป็นปลาลูกคอกแล้วครับฝีมือการอาร์ตของเพิ่น
สุดยอดข่วงเบิด
มื้อแลง
ข่วงอะไรข่วงบางใดเหมือนก็ยังเห็นข่วงมับๆอยู่
นี่
เอาหยัดบาดคำเรียบร้อยแล้วไงนี่
เรียบร้อยแล้ว
โอ
พร้อม้
พร้อมมันหางอัดแล้วพร้อมข่วงแล้วพร้อมนะ
แม่นครับ
ใส่สามเหล็กคือเก่า
สามเด็กคือเก่าครับจานเฮ็ดให้เบิดซุอย่าง
เพิ่นกำลังเตรียมต่อให้พร้อมนี่นะ
อืม
สิไปแง่มือนี้เลยบ่ครับอ้ายจังได
ว่าจั่งซั้นล่ะครับมื้อนี้
โอ้ ออกจากบล็อกใหม่ๆพี่น้องเพียงจังไดเดี๋ยวจังรอฟังรายงานผลเนาะว่าคือสิบ่ได้ติดตามอาจารย์เราไปเนี่ยเบิ่งกำลังเขียนครับบ่ได้มัดยากนะครับพี่น้องแต่ว่าเราต้องมัดให้มันอยู่แต่ว่าอยู่แท้ๆก็อยู่น้ำกาวพู้นล่ะเพิ่นว่า
อืม <laughs>
ใช้กาวหยอดเอา
แม่นล่ะครับอยู่นำกาวแล้วครับลวดก็เป็นแค่ตัวประคองมันไว้ซื่อๆครับ
บังนี่สิบ่ได้นอนนะครับนี่ที่เขาหางนี่สิได้ไปจุดมื้อนี้เลยอัดยามเช้าจุดยามแลงครับ
เอ้ยจั่งใดล่ะนี่ลองเบิ่งบ่
ลองมาโหลดอาจารย์
ใช้สามหุนพอบ่
เออจะใส่คอบ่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 ประพฤติเด็ดขาด
ลองเบิ่งโลดนั่นล่ะข้อเหลียบั้งไฟแสนลองเบิ่งก็ได้
คอบั้งไฟทอหามา
อัดสี่คน
ข้อเรือบ่
ข้อเหลือ
โอ้
ก็เลยไม่เพิ่นอัด
ควงหูออกจูดอีปอยแม่เอ้ยยิงปืนแก๊ปก็ได้
เนาะเป็นมือข้อบังไฟแสนเด้อครับพี่น้องนี่มาใส่กับสีหุนเข้าไปนี่
สิเป็นจั่งใดน่ะเรียบร้อยแล้วเด้อครับเป็นบั้งไฟแล้วคันจั่งซี้
ได้แล้วติใส่นี่อีกอันมาคือว่ามัดสีอันนี้
บ่ครับเอาซ้ำนี่ครับ
เอาซ้ำนี่เลยโอ้ยสุราสิมัดสีอายุมัดหาวะแต่แต่บางคือกัน
ครับ
เดี๋ยวแต่บังซุมื้อนี้เขาว่า
แล้ว
ซุมื้อเขาว่าหลายก็เลยลดและล่ะ
อืม
อย่าซี้เปาะ
มัดหลายของเพิ่นมันเปลียงลวดเพิ่นว่า
มัด
มัดละบ่
ซั่นของเพิ่น อิหยังก็มีแต่ของเพิ่นเบิดย้านเพิ่นว่าอืม
เบิ่งเอาโลดนั่นเพิ่นตัดลวดข้อยมัดบั้งไฟน้อยข้อยได้บั้งหนึ่งพู้นเดะ
น่ะเห็นบ่น่ะเพิ่นว่าแล้วเอาหยอดกาวแหน่
เอ้าโอ้ยก็เล็งแต่แหมล่ะ
เอาก็เลขให้แหน่ แม่นย่างคักเด้เจ้านาย
เรียบร้อยครับ
อืม
มองหนวดสิมัดสองทบ มัดสองรอบ
ใส่หลายมันสิหนักของเพิ่นเปียงของเพิ่นนำครับเพิ่นว่า
ทางคน
ยัง
แม่นแม่นแม่น
เป็นสามรอบนะครับ มัดสี่เถื่อ สี่จุด
โอ้งามคักว่ะ
ช่วยรวยเนาะอายุ
งามเลยว่ะ
งามงาม
เป็นน้ำผู้อาด
จะไปหาสูตรเรียนนะ
แต่สำหรับพี่น้องรับชมอยู่นี่มันเป็นผู้อื่นผู้ไกลนะครับนี่ อาจารย์จากทาง ฝากเสียวอีกทางหนึ่ง
ฟังมูล
ที่ทางฟังมูลหัวหน้าพังพ้นไส้
มันบ่ออกนั่น หูมันตันเอาแนวแง่แหน่ แนวหนึ่งคือแง่ดีแท้
จัก
ฟงเรียกเขามันตาเจ้าของว่า
เข้าตาเลยติดเขียวยังคันออกอยู่แต่มื้อเช้านี่ออกบ่เบิดมื้อเช้าน่ะ มัดท่อนิ้วมื้อเช้าน่ะ
เออมันออกบ่ล่ะ
ก็จะออกที่มันจะไหลกลับคืนมา ตัดไงตัว
อือฮึ
นี่ ผมว่าสิว่าความนี้ละเหมือนกัน
ออกบ่ล่ะ
ก็สิเป็นการหยอดกาวนะครับล็อกตำแหน่ง บิดได้ทีเบ็ดได้ทีแล้วก็สิเป็นหยอดกาวให้มันได้ตำแหน่งนะครับ โอ้เพียงคักเพียงเนี่ย เป็นบั้งไฟขนาดสี่หุนนะครับพี่น้อง ความยาวประมาณยี่สิบห้าเส้นถึง ยี่สิบแปดพุ่นละ
อะไรเจ้านาย
จากที่เบิ่ง
ต่างกันอยู่เนาะ
อันนี้ก็บ่ได้ตายโตนะครับนี่หยอดกาวนี่หยอดให้มันอยู่ซื่อๆนี่แหละบ่ได้ตายโตว่าต้องหยอดหม้องใดเนี่ย
หยอดของเพิ่นก็หยอดที่หลายแหละครับมาแต่ใส่ของเพิ่นล่ะ
อืม
พอกระเทินโดนๆได้มาเที่ยหนึ่ง
มาฮอด มาฮอดหม้อง
เอาบ่ทิชชู่
อืมบ่เอามันหนักมันหนักบ่เอาบ่เอา
มาฮอดหม้องก็หยอดจนว่าพุ่นล่ะติ
อืม ใส่
<laughs>
ใส่จนมันคุ้มหมดละของเพิ่น
ข้านมาแต่ลงรถตัว
อืม
อ่าอันนี้ก็เป็นแล้ว
อุ้ยไหลมาหาหัวบัด
โอ้ย
ติดหอดมือผู้บายบัดเนาะ
เอาเอา
ไหลใส่หัว
เปิดหัวให้บ่น้อปะ
เฮ็ดอีหลี
นี่เบา
น้ำร้านค้า
สูง
อยู่อยู่น้ำร้านค้าเพิ่นก็สิเป็นลูกบอลสามเหลี่ยมอิหยังหั้นเนาะวีดบั้งวีดเปิงอันนี้ก็โพกหางนั่น
นี่จุดเครื่องนี่เด้นี่ว่ามันแห้งจุดเครื่องบัง
อาจารย์บ่ยากดอกอาจารย์น่ะ แต่มันลูกศิษย์เฮ็ด อย่าไปคิดว่า มันสิออกจากฐานได้บ่พู้นแหล้ว
โอ้ย
เรียบร้อยนะครับ
ต้มอยู่กับหม้อง
นี่ก็เป็น บางหนึ่งพอดี นะ
ติดเบิดเหลี่ยมที่พอดีก็ตรงนึง
กรรไกรก็มีครับโอ้เพิ่นเพิ่นฉีกตรงกว่ากรรไกรตัวนี้เนาะ
อืม หมายไว้ครับ เดี๋ยวจะติดกระดาษเหลี่ยมทับไว้อันที่แนมบ่เห็น
วันนี้คราวเดียวก็ถามกันติ
อืม
จุดใส่ก่อนติ
มองจุดมองใดก็หึ
แม่น รอบหนึ่งพอดีว่าพัดลง
บัว
มันตัวอ้วนกว่าแม่นบ่อ้าย
แม่นตัวนี้มันเทิงเทิงเทิงกระดาษตัวนี้มันบางนำมันบางแล้วมันก็ มันหนาน้อยไหม
หาเด้หาสองหาสาม
หน้า หน้าสามมันบ่แม่นหน้าห้า
โอ้ติดฮอดหน้าหาพุ่นนะ
นี่หน้าห้ารอบเดียวตัว
ป๊าด
แม่นอยู่บ่วะ ตัวนี้บ่แม่นหน้าห้าอยู่บ่
บ่
สามนั่นล่ะ ซุเที่ยนั่น
บั้งไฟใหญ่ข้อยยังบ่ติดหน้าหาจักเที่ยข้อยติดหน้าสี่หนึ่ง
ซุ ซุเที่ยนั่นได้ได้เหลือมาจากบั้งไฟท่อห้านะ ซุปีนะ
โอ้ตาย
ปีใดได้ออกปีปีใดได้ออกหลายหลายนั่น ก็กระดาษเหลี่ยมเหลือมาล่ะพอได้มาใช้
มันสิเหลือจากบั้งไฟใหญ่ติ
แม่น
อืม
โอ
หนังไก่ม้วน้ ปานซุมื้อนี้มันบ่ได้ออกปานใด ก็เลยบ่ได้ไป ได้มาซ้ำ
เลยบ่ได้เลยบ่ได้เหลียมา
<laughs>
โอ้ ฟังไว้เด้อ
อั่น ส่วนมากก็บ่ได้ค่อยได้อันนี้ปานใดเดะเดี๋ยวนี้
แดดก็บ่พากันลุกหนีเนาะ
แม่นหัวอิหยังก่อ แม่นหัวใส่นี่ก็บ่แม่นอั่นฟิวเจอร์บอร์ดว่าซื้อมาเด้อนั่นติ
อืม เหลือจากหม้องเขาเฮ็ดสังฆทานนั่นเฮ็ดเป็นหอดอกเผิ้งแหม
โอ้มีแต่ของเหลือตัวนี้
เพิ่นนั่นเพิ่นเฮ็ดหอดอกเผิ้ง
ห่าลางเที่ยหมู่ติดโฆษณา
อืม
โฆษณานำ
หลักไว้นำเสาหัวเขาน่ะ
ป้ายปุ๋ยนะ
กกไม้ อื้อป้ายปุ๋ย
ปุ๋ยตานกปากห่างเพิ่นนำมาเบิดแล้ว
ได้
<laughs>
มันจะไปพ้อ
เพราะว่าเขามาติดไว้ใหม่ๆผู้ใดไปเอาบ่เห็นได้แท้
นี่กำลังหมังรูปอั่นผู้สาวงามงามอยู่หั้น
โอ้
อีซูซุตั้งปักอยู่หั้น
เขาไปติดว่าอั่น
อืมคืองามแท้วะ
ห้ามทิ้งขยะเพิ่นว่า ห้ามทิ้งขยะเนาะ ติดได้บ่พอสามมื้อป้ายเสียว่าหมู่ถิ้มขยะลักป้ายนี่บ่แม่น หมู่อัดบั้งไฟ
มันลงทุนจักอย่างเนาะ
<laughs>
อ๋อ
ลงทุนก็ซื้อขี้เกียจกับซื้อถ่านนี่ล่ะ
โหเนาะ
สิได้เฮ็ดจั่งซี้ล่ะบัด ต่อไปบ่ใช้ดอกกรรไกรมันบ่ซื่อ
ติดสองรอบก็พอแล้วนะ
มันหางติดบ่ครับอ้ายมันหาง
อ๋อหางมันติกันด้วยครับ
กันจักหน่อยอยู่เนาะ
ครับ
มัน
ย้านมันเป็นเพิ่นว่า
ไม่ทูบเด้เนาะนี่
แม่นครับไม้ถูกเพิ่นว่าเพิ่นซื้อมานำแม่ใหญ่หยังดอกว่าซั่นซื้อมาสองร้อยเขาเอามาให้สองมัดว่าซั่นโอ้สามมัดว่าซั่น โอ้ย
ต้องถูกเลขว่ะ
ดี ทำถูกเลขว่าซั่น มัดละหกสิบว่าซั่น ได้มา
สิซื้อแต่กี้ลำละห้าบาทเนาะ ซื้อสองร้อยเงินได้สิบลำมา บัดไปงวดใหม่ๆล่าสุดมานี่ ห่วยสองร้อยเงินได้แปดสิบกว่าลำเว้ยถือเรียกคักๆแหละ
ว้าวตายเด้อเป็นไงนั่นวะท่าน
โอ้ ย เอาเบอร์โทรเราไว้พร้อมเดี๋ยวข้อยโทรมาหาเด้อมัน
คันเจ้าตัดแล้วติ
อืม
นี่ก็มีประโยชน์ได้ครับนี่ทั้งใส่กบใส่หยังก็ได้มาถูผักก็นี่เหลี่ยมนึงดีครับนี่
แค่เขียวนี่ติ
แม่นครับมันดีกว่าแนวอื่นครับ เอามารีดกระดาษเหลี่ยมนี่ เป็นเคล็ดลับอีกอย่างหนึ่งได้ครับนี่ เรียกผมก็บ่เคยบอกผมดอก
เห็นแต่ทีมงานเพิ่นเอา ถามหาแพเขียวเนาะ
อืม
ว่าแม่นสิไปยามเป็ดยามอิหยังก็ยามกุ้งยามปูอยู่พู้น
บิดออกจากหาดนี่เด้อ เดี๋ยวมันอายเพิ่นเด้อพลาดโลงเอ้ย
สุดแท้ที่อาจารย์ใหญ่แหละ
เรียบร้อยครับพร้อมรบ
งามครับงามแน่ พี่น้องเสื้อรวยอยู่ครับ
หากกูเมียเพิ่นพาดโลงไว้
สำหรับการ เข้าหาง ใส่ความยาวแปดสิบเส้น นะครับเข้ามาบังแปดเส้น ความยาวบังอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบแปดนั่นแหละ แล้ว
โอ้บอกเพิ่นสามสิบบ่
บอก บอกก็สิประมาณฟุตหนึ่งพอดีสามสิบเส้นครับ
สนใจบอกก็มีให้เด้อ
สนใจบอกก็ลอง ติดต่อทางอาจารย์มาเบิ่งครับ
คิดว่าบอกนี่บ่ได้ขึ้นเมียดอกนี่ เบิ่งแล้วเบิ่งอีก เรื่องแนวเอา
ยังนั่นตัวนั้น
มือหัว
อืมตาย
มือหัวเล่าละ
เอาขยัดบัตรคำเบิ่งไกลๆเลยพี่น้อง <coughs> ก่อนสิปิดคลิปเนาะ
เดี๋ยวไปอยู่บ่
อืมเอาไปโลด
เรียบร้อยนะครับเรียบร้อยดีสำหรับการเข้าหางนะพี่น้องที่ ถามกันมาใน หลายๆคลิปนะครับว่าให้เบิ่งวิธีการเข้าหาง ตัวนี้เป็นสี่หุนเด้อพี่น้องเด้อนี่ ตัวนี้สองทบนี่จังตรงหนอดกุ้งถ้าติดหางมาเนี่ยก็สิ ใส่สามสี่ทบตัวนี้ตัวนี้สี่ทบตัวนี้สามทบ
หุ่นเพิ่นเขียนถุงให้กัน
นะ เข้ามานี่จากนี้มานี่แปดเส้นครับ ความยาวหางอยู่ที่แปดสิบเซน
หนึ่งสี่เก้า
นี่สี่หุนพร้อมจุดครับ
ตั้งเกียร์กับ
อัดมือเศร้า
ตั้งเกียร์กับ
บ่ได้นอนครับเป็นบังไฟบ่ได้นอนเลย
บอกกี
ต่อก็เฮ็ดแล้วแล้วเคลียร์แล้วแล้วนี่เพิ่นฮู้เพิ่น
บอกกีหยังเพิ่นแหละ เพิ่นเอามา
นะครับ ที่เราสิไปจุดมื้อแลงนี่ครับสำหรับวันที่ยี่สิบสี่เนาะมื้อนี้เนาะยี่สิบสี่พระราชมา
สามถุงยาง ถุงละโล
แม่นครับ
พร้อมจุด เฮ็ดสวยรวยเลยครับนี่ อ้าว ผู้ใดสนใจบล็อกพี่น้องนี่แหละบล็อกจากทางอาจารย์
ไล่ไปแต่สามหุน
เออสามหุนสี่หุน หกหุนหน่อย
สาม สี่หก
อืม
นิ้ว ทอสอง ทอสาม สอบถามได้
ไฟแสน
มึงไฟเขียนก็มี
น้องโชกุนนะครับเวลาทางอำเภอโพนทรายครับคนละฟังเสียว อ่ะ พี่น้องสนใจสนใจลองติดตาม ผลงานอาจารย์แล้วเบิงนะฮะนี่แหละบรมอาจารย์ของทางยาไอยุยสิงห์ปากเสียว
ผลงานเลยผลงานอาจารย์มันออก
ผู้ที่ เพิ่นแนะนำ หลายๆแนวนะครับ อ่ะความจุสำหรับคลิปนี้ครับพี่น้อง ไปสำนีสักก่อน นะครับการเข้าหาง ไปหน่อยนะครับ สามสี่หุน สิประมาณนี้อยู่ที่ลำ
ไป ไปทิศทาง
อย่างที่ลำบางลางคนมักมัก
มื้อเช้าฝนตก
มักหารอบก็เอาหาอันนี้เรามักซี
ขึ้นมาบันทรายเปียกวัน
นะครับมัดหลายก็ว่าได้ครับลวดมันหนัก
ข้อยบ่มีหม้องไปเอาข้อยเลยฮ้อนเอาตัวเก่านี่
แม่นครับแม่นครับมันหนัก
มัดลวดมันหนักกันมัดหลายเข้าทวงกันพอดีกับหางกับหนวดกุ้งนี่พอดีตอนนี้เบานะครับเมื่อกี้ผมจับเบิ้งนี่เบาครับหันหัวเปิดได้นะครับนอนลมควงผลละคือ อ่ะสำหรับคลิปนี้ครับฝากไว้สำหรับนี้สักก่อนเนาะฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ทางBANNOX Channel ให้เด้อพี่น้องเด้อ
โอ้ยเดี๋ยวไปจุดเขา
อ่ะพอกันคลิปหน้าครับ
เขาอยู่เดะนี่
สวัสดีครับผม
ครับผมสวัสดีครับ นี่ไปจุดเขาวะ